เพชรยนต์สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าอยู่สาขา 2 นะคะ ถนนเสรีไทยซอย 95 นะคะ วันนี้อยู่สาขาฝั่งติดถนนเนาะแต่มีรถราคาผ่อน 4,000 มารีวิวให้ลูกค้าดูนะคะ วันนี้จำฟังไม่ผิดนะคะราคารถคันนี้ผ่อน 4,000 เท่านั้นเองนะคะ เป็นรถ Mitsubishi คันอยู่ข้างหลังของน้องจ๊ะจ๋านี่เองนะ คันนี้เป็น Mitsubishi Attrage ปี 2014 นะคะ คันนี้ราคาขายอยู่ที่ 200,000 นะคะ 19,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถสภาพสวยเดิมๆ น่าใช้งานมาก แล้วก็ราคาถูกสุดๆนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถแค่พอขับกระทัดรัดแค่ขับไปทำงานแล้วประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ไม่ต้องผ่อนเยอะแบบนี้ไม่ควรพลาดนะคะ เป็นรถปีนะคะ ยังใหม่อยู่นะ แล้วก็ราคาถูกๆแบบนี้ไม่ควรพลาดรถคันนี้เลยค่ะจ๊ะจ๋าจะรีวิวให้ดูเลยนะคะ สภาพความเดิมของรถคันนี้ เจ้าของเดิมใช้งานมือเดียว ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยผ่านการจมน้ำไม่เคยผ่านการไฟไหม้แน่นอนนะคะ ดูจากสภาพภายนอกเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ พี่จ๋านะ ทะเบียนนี้นะก็จะได้ไปเลยกับตัวรถ แล้วก็ส่วนกระจังหน้าก็เป็นแบบโครเมียม สวยๆ เงาเงาวาวๆแบบนี้เลยนะคะ แถมสเกิร์ตนะคะ ด้านหน้าติดมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม สภาพรถใหม่ขนาดนี้ ราคาถูกขนาดนี้และผ่อนแค่ 4,000 บาทนะคะ หายากแล้วนะคะ ลูกค้าใครเห็นคลิปนี้แล้วโทรมาหาจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้เลยนะคะ รายละเอียดรอบคันแทบจะ 100%เพราะว่ารถไม่เคยผ่านการชนมาเลยนะ แทบไม่มีรอยขูดรอยขวัดเลยนะคะ แถมยังได้แม็กอลลอยมาด้วยนะ อันนี้เป็นแม็กมากับตัวรถเลยนะคะ ได้ยางปี 2018 นะคะ มาพร้อมนะคะ หนวดกุ้งเลย เพราะว่าดอกยางยังใหม่ๆ ยังไม่สึกนะคะ ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะ ใครที่สนใจไม่ควรพลาด เพราะว่ารถผ่อนราคาถูกขนาดนี้นะ ใครก็เป็นเจ้าของได้นักศึกษาจบใหม่นะคะเพิ่งหางานทำเงินเดือนหมื่นต้นๆนะคะ เงินเดือนหมื่นต้นๆ ก็สามารถซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ มาดูรายละเอียดรอบคันกันต่อเลยนะคะนะ ก็ในส่วนของ กันศาสตร์ติดมาให้เรียบร้อย ไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ สภาพเดิมๆ สวยๆ แบบนี้ ยางขอบประตู ไม่มีรอยสึก ไม่มีรอยย่นรอยยุ่ยนะคะ บ่งบอกได้ถึงเจ้าของเดิมดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เปิดประตูก็เป็นโครเมียมมาให้แล้วนะคะ อันนี้คือรายละเอียดโดยรวมนะคะ ก็จะให้น้องตากล้องแพนดูเลยรอบๆนะคะ แล้วก็เจ้าของเดิมนะคะ ก็จะติดในส่วนของกรอบนะคะ ไฟท้ายมาให้นะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED นะ แล้วก็ จะมีสปอยเลอร์นะคะ อันนี้สปอยเลอร์มาให้เพิ่มความเท่ความหล่อนะคะ แล้วก็ดวงไฟตาที่ 3 นะคะ รถคันนี้ค่อนข้างจะยัง 100% อยู่นะคะ ยังไม่ตกเทรนด์ยังไม่ตกรุ่นนะคะ แถมยังผ่อนถูก ผ่อนถูกมากๆเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าผ่อนถูกจริงๆนะคะ แค่ 4,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ก็ต้องรถคันนี้แล้วค่ะนะคะ ลูกค้า รายละเอียดโดยรวมแล้วถือว่าเกือบจะ 100% นะคะ เป็นรถมือสองที่ราคาคุ้มค่าน่าใช้งานมากๆเลยนะคะมาดูในส่วนของภายในบอกเลยว่าว้าวมากนะคะ ภายในนี่ว้าวมากๆเลยนะคะ ได้เบาะหนังนะคะ เบาะหนัง แถบสีแดงนะคะ เดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดงด้วยนะคะ บอกได้เลยว่า เพิ่มลูกเล่นนะคะ ดูใหม่ดูสวยนะคะ มากๆเลย ลูกค้าท่านไหนที่มาดูนะคะ อันนี้คือไม่ได้พูดโกหกนะคะรถผ่อน 4,000 บาท แต่ได้ฟังก์ชันครบนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็ไม่ช้ำนะคะ ไม่ช้ำเลยไม่ว่าจะเป็นคอนโซลในส่วนของแอร์นะคะ แล้วก็ เครื่องเล่น VCD เครื่องเล่นวิทยุนะคะ แต่แอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะลูกค้า แต่อีกอย่างหนึ่งคือนะคะ รถคันนี้เป็นเกียร์ manual เนาะสำหรับใครที่นะคะ ขับ manual เป็นนะ แล้วก็ ขับแค่ไปตลาดไปที่ทำงานใกล้ๆ หรือว่าขับไปโรงเรียนก็คันนี้ก็ตอบโจทย์ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าราคาประหยัดมากเลยนะคะ ขับไม่ยากนะคะ เกียร์ manual ขับไม่ยากกระทัดรัดเข้าซองง่ายนะคะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กับเบาะนะ นะคะเบาะด้านหลังก็ยังเป็นเบาะใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้านะคะ แถมที่นะ เนี่ยมีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ2แก้วเลยนะคะ ที่สีฟ้าๆที่ลูกค้าเห็นนี้ก็เป็นพรมกระดุมนะคะ อันนี้เป็นพรมกระดุมทั้งห้องผู้โดยสารเลยทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็จะได้ไปกับตัวรถเลย คือลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะ รถคันนี้คือได้ไปก็ใช้งานยาวๆ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ไมล์คันนี้วิ่งน้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูไมล์กันนะ ไมล์คันนี้วิ่งไม่ถึงแสนนะคะ ลูกค้า เป็นรถปี 2014 แต่ไมล์วิ่งไม่ถึงแสนนะคะ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูเลยนะ คันนี้ไมล์วิ่งเพียง 96,600 กิโลเมตรนะคะ อันนี้เป็นไมล์แท้ ไมล์เดิม ไมล์จริงๆนะคะ ไม่มีผ่านการกอไมล์แน่นอนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างรถคันนี้บอกเลยว่าพร้อมตอบโจทย์ประหยัดคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ที่คุณลูกค้าจะควักเงินในกระเป๋านะคะ ซื้อรถให้ลูกใช้หรือภรรยาใช้นะคะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์ค่ะนะคะ อันนี้เครื่องยนต์เป็นเชื้อเพลิงดีเซลขออภัยค่ะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆสภาพแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นรถที่ไม่เคยผ่านการชนมาเนาะก็ยังใช้ได้ยาวๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยน็อต นะคะ รอยคานด้านหน้า รอยเม็ดอาร์คยังอยู่เหมือนเดิม สามารถเอาสำเนาไปตรวจเช็คได้นะคะ ที่ศูนย์ mitsubishi ทั่วประเทศได้เลยว่ารถของเราไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำไม่เคยผ่านการจมน้ำไม่เคยผ่านการไฟไหม้มาแน่นอนนะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วดูคลิปนี้ที่จ๊ะจ๋ารีวิวอยู่นะคะ ก็ให้รีบๆนะคะ โทรมาหาจ๊ะจ๋าได้เลยนะ บริษัทเปิดทุกวันค่ะลูกค้านะคะ บริษัทเปิดทุกวันไม่เว้นนะคะ วันหยุดราชการไม่เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ อยากติดต่อเข้ามาสอบถามเรื่องการออกรถเรื่องการจัดไฟแนนซ์ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องของเพชรยนต์ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ